ลับในการใช้แก๊สให้ถูกวิธีสมใจการค้ามีคำตอบให้ค่ะหนึ่งเคล็ดลับในการใช้เตาแก๊สให้ถูกวิธีนั่นก็คือตะแนวนะคะ อันดับแรกเราเป็นเตาแก๊สในครัวเรือนนะคะ เราก็เปิดวาล์วถังค่ะนะคะ ถ้าบ้านใครใช้วาล์ว safety เราก็กดปุ่ม safety นะคะ แล้วเรามาเปิดเตาค่ะ นะคะทำกับข้าวเสร็จนะคะ ปิดถังแก๊สค่ะ หลังจากนั้นเสร็จเราก็มาปิดที่หน้าตัวเตา นะคะ เพราะว่าที่เราปิดถังแก๊สก่อนเนี่ย เพราะว่าเราจะไล่สายนะคะ ไล่แก๊สที่ออกจากท่อสายให้หมดนะคะ แล้วปิดที่ตัวเตานะคะคำว่าปลอดภัยเนี่ยคำว่า safety valve ก็ปลอดภัยในระดับหนึ่ง แต่ถ้าจะให้ปลอดภัยสุดๆ ปิดตัวถัง ปิดตัวเตา นั่นคือจบปัญหาทุกอย่างค่ะ เพื่อความปลอดภัยของครอบครัวของเรานะคะ เราควรใช้งานให้ถูกต้องและถูกวิธีค่ะ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ฝากกดแชร์กันด้วยค่ะ เพจสมใจการค้า Line 0868178658 ขอบคุณค่ะ